คุณเคยฝันไหมว่าลอยตัวสูงเหนือกรุงเทพ ตัดอากาศกลางคืนเหมือนนกฮูก หรือมองเห็นชัดเจนในความมืดราวกับแมว อีกเพียงไม่กี่ปี 2030 ฝันนั้นอาจไม่ใช่แค่จินตนาการ แต่คือบทต่อไปของวิวัฒนาการมนุษย์ ที่เรากำลังเขียนด้วยมือของตัวเอง Iron Man Lucy X-Men พลังพิเศษเคยอยู่แค่โรงหนัง แต่วันนี้ MIT Neuralink ของ Elon Musk และ DARPA ไม่ได้ดูหนัง พวกเขากำลังลงมืออัปเกรดมนุษย์จริง ๆ นักวิจัยเรียกสิ่งนี้ว่า Human Enhancement ไม่ใช่การกินวิตามินเพิ่ม B12 แต่เป็นการฝังชิป สลับยีน หรือเชื่อมสมองเข้ากับ AI เปลี่ยนจากสิ่งที่เราทำได้ เป็นสิ่งที่เราเป็น ตอนอ่าน paper ครั้งแรก ผมไม่แน่ใจว่าควรตื่นเต้นหรือกลัว มันคือเส้นบางๆ ระหว่างการก้าวหน้ากับก้าวล้ำเส้นมนุษย์ Neuralink ชิปสมองคนไข้อัมพาตพิมพ์ข้อความเพียงคิด จินตนาการว่าคุณส่งอีเมลได้โดยไม่ต้องขยับนิ้ว ตาเทียมญี่ปุ่น เซ็นเซอร์ไฟฟ้าจากสมองแปลงเป็นสัญญาณภาพ ให้คนตาบอดมองเห็นเงาแสงครั้งแรกในรอบ 10 ปี CRISPR และกล้ามเนื้อ super soldier นักวิจัยปรับยีนหนูให้สร้างกล้ามเนื้อหนาแน่นขึ้น 30%ถ้าสเกลเดียวกันกับมนุษย์ นักกีฬาตัวท็อปอาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ DARPA และ 6 Million Dollar Soldier โครงการเพิ่มความอึดของทหารให้ทนพิษ ทนบาดเจ็บ และฟื้นตัวไวกว่าเดิม หลักฐานชัดเจนว่าเทคโนโลยีไปไกลเกิน fiction แล้ว แต่คำถามในหัวผมคือ ถ้าทุกคนอัปเกรดได้ไม่เท่ากัน มนุษย์จะถูกแบ่งชนชั้นด้วยระดับ patch ซอฟต์แวร์ร่างกายไหม นักอนาคตศาสตร์เรียกยุคนี้ว่า transhumanism จุดที่มนุษย์หลอมรวมกับเทคโนโลยีจนแยกไม่ออก ถ้ามีเพียง 1%ที่เข้าถึงเทคโนโลยีนี้ก่อน พวกเขาจะเป็นชนชั้นผู้มีพลังเหนือมนุษย์หรือไม่ รัฐบาลจะออกกฎหมายควบคุม เหมือนทะเบียนผู้มีความสามารถพิเศษใน X-Men หรือเราจะปล่อยตลาดเสรีตัดสิน โอกาส versus ความเหลื่อมล้ำ เส้นแบ่งจะอยู่ตรงไหน ผมขนลุกทุกครั้งที่คิดว่า พลังพิเศษอาจเกิดขึ้นจริง แต่ถูกซ่อนภายใต้ NDA ห้องแลบลับไปแล้วก็ได้ ถ้าเราสามารถแก้ DNA ตัวเองได้เหมือนแก้โค้ด เราจะยังเรียกตัวเองว่ามนุษย์ หรือควรนิยามสปีชีส์ใหม่ วีรบุรุษในหนังมักรับพลังเพื่อกู้โลก แต่โลกจริงอาจจบลงที่การผูกขาดพลังนั้น เพื่อคุมตลาดหุ้น คุมสื่อ หรือคุมสงครามไซเบอร์ สุดท้าย ผมไม่แน่ใจว่าเรากำลังก้าวหน้า หรือเล่นบทพระเจ้า บางทีพลังพิเศษอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด แค่สืบค้นไม่เจอก็เท่านั้น คุณคิดอย่างไร เมื่อวิวัฒนาการไม่รอธรรมชาติ แต่รอแค่สาย USB เสียบเข้าร่างกาย ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันครับ แล้วเจอกันในตอนหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วมากระตุกต่อมความคิดกันได้ใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ